แรงบันดาลใจอะไรบางอย่างนะคะโดยเฉพาะการที่เราสู้เพื่อตัวเองและครอบครัวมันเป็นแรงผลักดันที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นถ้าไม่มี จริงๆก็ต้องขอบคุณส่วนหนึ่งที่จากครอบครัวลูกชาวไร่ชาวนา ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เราสู้ทุกอย่าง นะคะรวมถึงพี่น้องบ้านเราเชื่อว่า สู้ทุกอย่างเพื่อครอบครัวเหมือนกันแต่กว่าจะมีวันนี้ได้มัน มันไม่ง่ายเลยแต่ขอบคุณสำหรับเส้นทาง ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาที่พี่น้องบ้านเราอยู่เคียงข้าง ต่ายอรทัยมาตลอดตั้งแต่วันเริ่มต้น จนถึงวันนี้ ไม่อยากจะบอกว่าเป็นวันสุดท้ายแต่ว่าเป็นวันที่เรายังคงได้มีโอกาสเจอกันยังคงได้มาให้กำลังใจกันในวันนี้ ขอให้เพลงนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องบ้านเราเหมือนเดิมประสบความสำเร็จในด้านใดบ้างถ้ามีโอกาสกลับมาเบาสู่กันฟังในเด้อ เป็นกำลังใจให้พี่น้องบ้านเราต่อไปค่ะ หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก้าเก้ากอดกระเป๋า ใบเดียวติดกายกราบลาแม่พ่อ หลังจากเรียนจบม.ปลายลาทุ่งดอกคูณสวัย มาอาศัยชายคา ป่าปูน เอาแรงเป็นทุน สู้งานเงินเดือนต่ำๆเก็บเงินเข้าเรียนภาคค่ำต่อความหวังบนทางพื้นฝุ่น สังคมเมืองใหญ่ ขาดแคลนน้ำใจเจือจุนใช้ความอดทนเติมทุน ให้ลืมสู่วัย ทุกวัน อยู่เมืองสวรรค์ แต่เป็นคนชั้น ติดดินเป็นผู้รับใช้จนชินหูได้ยินแต่คำสั่งงาน แต่ยังยิ้มได้ เพราะใจมันดอกยาบานถึงอยู่ในที่ต่ำชั้น แต่ก็บานได้ทุกเวลา หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก้าเก้า แต่ใจสาวบ่ด้อยราคา หวังไว้วันหนึ่งเรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะสวมกุฎดอกหญ้าถ่ายรูปปริญญา หวนมาบ้าน เรา กินข้าวแล้วยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออ้าย คือฮอดหลายหลายหัวใจให้โทรมา ถาม น้ำกันแต่ ห่างมาไกล โทรหางานทำซื้อบัตรเติมเงินประจำมือถือโทรตามหา งานหนักบ่อายเจ้านายใจดีอยู่บ่ ค่าจ้างใครขอได้ตามที่รอบ้างไหม สู้งานนานเลยเบื่อและมึงฟังแล้วเห็นใจ สุขภาพพลานามัย เป็นจังใดห่วงใยเหลือเกิน ปิ้งไก่แซ่บบ่ กินข้าวแล้วยัง อีกครั้งกับคำถามนี้ เป็นห่วงอีหลี คนดีที่ใจเฝ้า หวัง เฮ็ดงานสายบัตรเติมใจน้องใกล้หมดกัน เอาไว้เมื่อใดว่างว่างค่อยมานั่งกินข้าว นำกัน เพลงนี้ขออนุญาตเป็นกำลังใจให้กับคุณยายทุกท่านนะคะที่ทำหน้าที่ดูแลหลานๆในวันนี้ค่ะ ยายอยู่บ้านนอกอยากเห็นหลานออกที